เริ่มต้นชีวิตคู่ต้องดูบ้านแบบไหนพวกเราอยู่ที่โครงการเสนาวิลเลจรัตนาธิเบศร์บางบัวทอง
วันนี้ บ้านที่ผลิตไฟใช้เองได้จากนวัตกรรมโซล่า
ที่ติดตั้งมาให้บนหลังคาบ้านทุกหลัง
ตอบโจทย์พวกเราที่เพิ่งเริ่มขยับขยายครอบครัว
และเริ่มเก็บเงินเพราะมันช่วย save ค่าไฟให้เราได้ปีละ 21,600 บาท มาดูที่ตัวบ้านกันครับ ที่นี่เป็นบ้านแฝดที่ออกแบบมาให้อารมณ์แบบบ้านเดียว
บ้านหลังนี้เป็นแบบบ้านวิโอลา
4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ มีห้องน้ำและห้องนอนที่ชั้นหนึ่งเป็นขนาดที่อยู่ได้จริง เพราะวางเตียงขนาดใหญ่ได้สบาย พื้นที่ครัวหลังบ้านสามารถต่อเติมได้กว้างแบบนี้ถูกใจมากๆเลยครับ ห้องนอนใหญ่ก็น่าอยู่ฝ้าเพดานสูงโปร่งมากๆ ช่วยให้บิวตู้เสื้อผ้าไว้เก็บของได้เต็มฟังก์ชัน ถูกใจคุณแฟนเพราะเก็บเสื้อผ้าได้เยอะมาก และในห้องนอนมีห้องน้ำภายในตัวด้วยนะครับ มาพร้อมโซนเปียกโซนแห้งและสุขภัณฑ์ครบ และชั้นนี้มีห้องนอนอีก 2 ห้องที่ขนาดใหญ่ไม่แพ้กันเลย มีห้องน้ำที่เชื่อมต่อถึงกัน เดินเข้าออกสะดวก เปลี่ยนฟังก์ชันได้หลายรูปแบบ สามารถทำเป็นห้องทำงานหรือห้องแต่งตัวเพิ่มก็ได้บ้านถึงแม้เป็นบ้านแฝดแต่โครงสร้างเชื่อมต่อกับบ้านข้างๆน้อยมากแถมยังมาพร้อมกับพื้นที่สวนข้างบ้านให้
ตัว
feel เหมือนบ้านเดี่ยวเลยทุกคน คุ้มอยู่นะว่าไป แถมส่วนกลางก็น่าใช้มากๆ
โดยจะมี
มีคลับเฮาส์ให้ลูกบ้านได้ใช้ ประกอบไปด้วยสวนสระว่ายน้ำแล้วก็ฟิตเนสเรียกได้ว่ารองรับทุกกิจกรรมของครอบครัว
เรียก
จะมาวิ่งออกกำลังกายหรือว่ายน้ำนั่งพักผ่อนหย่อนใจก็ได้หมด เดินทางสะดวกใกล้รถไฟฟ้าสถานีคลองบางไผ่และสถานีบางพลู ใกล้ห้างใหญ่อย่างเซ็นทรัลเวสเกตและอีเกียบางใหญ่เสนาวิลเลจรัตนาธิเบศร์บางบัวทองครับ